สวัสดีลูกค้าร้านเพชรพลอยมีสุวรรณทุกท่านนะครับผมสำหรับใน อี พี วันนี้มีสินค้าสวยๆงานหลุดจำนำมานำเสนอให้ทุกท่านได้ชมกันทั้งหมดเจ็ดรายการด้วยกันนะครับใน อี พี วันนี้ก็มีเป็นแหวนทั้งนั้นเลยนะครับผมมีเป็นแหวนเพชรล้วนแหวนพลอยประดับด้วยเพชรนะครับผมถ้าท่านใดที่สนใจงานชิ้นไหนสามารถดูรายละเอียดสินค้าบนหน้าจอนี้กับราคาที่ผมมาจัดโปรโมชั่นในคลิปนี้กันได้เลยนะครับหากพร้อมกันแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับ เรามาชมแหวนเพชรวงแรกกันก่อนนะครับผมวงนี้ต้องบอกเลยนะครับผมว่าเป็น setting แหวนที่มีความสวยงามแล้วก็ดูหรูหราเลยนะครับโดย setting ของเขาเขาจะใช้เพชรสองแบบนะฮะตรงกลางที่เป็นกระจุกดอกไม้จะเป็นเพชรกลมนะครับแล้วก็ด้านข้างตรงนี้ประกบด้วยเพชรเหลี่ยมบาเกตนะครับสวยงามนะครับผมเนี่ยฮะดีไซน์โดยรวมก็เป็นทรงแบบนี้นะครับผมตรงก้านแหวนเขาจะทำเป็นร่องสวยงามแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะเรียวลงมาตามดีไซน์ตามสไตล์ของหน้าแหวนของเขาเลยนะครับวงนี้จะมีเพชรรวมทั้งหมดหนึ่งกะรัตกับหกสิบหกตังค์นะครับผมเป็นเพชรน้ำสะอาดนะครับระดับน้ำประมาณเก้าสิบห้า วี เอส นะครับตัวเรือนแหวนเป็นทองเก้าสิบนะฮะทางร้านได้เช็คเปอร์เซ็นต์แล้วออกมาได้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับผมน้ำหนัก เจ็ดจุดสอง กรัมนะฮะขนาดแหวนไซส์ห้าสิบสองนะครับท่านใดที่สวมใส่เบอร์ไหนก็สามารถแจ้งปรับไซส์กันได้นะครับวงนี้เวลาสวมใส่ขึ้นนิ้วก็สวยงามแบบนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็น setting ที่เน้นความสวยงามเน้นความหรูหราเลยนะครับผมตรงกลางเป็นกระจุกดอกไม้เป็นเพชรเกสรเพชรกลมนะฮะแล้วก็ในส่วนของเพชรประดับด้านข้างก็เป็นเพชรเหลี่ยมบาเกตสวยงามแบบนี้เลยนะครับขนาดหน้ากว้างของหน้าแหวนวงนี้ก็ประมาณหนึ่งเซนครึ่งนะครับผมก็ถือว่าเป็นแหวนที่ใส่ติดนิ้วได้ใส่ออกงานก็ถือว่าสวยนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจวงนี้นะฮะรับไปเลยนะครับโปรโมชั่นคลิปวันนี้นะครับ สี่หมื่นสองพันสองร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมนี่นะฮะเพชรทั้งหมดหนึ่งกะรัตหกสิบหกตังค์นะครับผมอยู่ในระดับน้ำสะอาดประมาณเก้าสิบห้า วี เอส นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะฮะก็สามารถแอดไลน์ตามที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้กันได้เลยครับ ต่อไปรายการที่สองนะครับผมมาเป็นแหวนพลอยประดับด้วยเพชรกันบ้างนะครับผมซึ่งวงนี้เป็นแหวนพลอยบุษราคัมนะครับผมพลอยบุษราคัมก็ถือว่าเป็นพลอยที่นิยมกันอยู่บ่อยๆนะครับผมแล้วก็เป็นแหวนพลอยที่ถามหากันอยู่เรื่อยๆเลยนะครับผมซึ่งวงนี้สีพลอยของเขาจะเป็นสีเหลืองอมส้มสวยงามนะครับผมเป็นทรงรีเจรไนนะฮะแล้วก็ setting แหวนก็จะล้อมรอบด้วยเพชรหนึ่งชั้นแล้วก็ประดับด้านข้างด้วยเพชรแถวสามแถวแบบนี้นะครับผมทำให้ setting แหวนดูสวยงามมีความหรูหราในดีไซน์เลยนะครับผมใครที่ชื่นชอบหรือรักชอบงานที่เป็นพลอยบุษราคัมก็ลองพิจารณาแหวนวงนี้กันได้เลยนะครับผมพลอยบุษราคัมก็ถูกจัดอยู่ในตระกูลพลอยเนื้อแข็งเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเวลาเราสวมใส่ใช้ในชีวิตประจำวันไม่ต้องกังวลว่าพลอยของเขาจะเป็นรอยง่ายๆนะครับผมวงนี้ถูก setting แบบนี้นะครับผมถือว่าเป็น setting แหวนที่เน้นความสวยงามเช่นเดียวกันนะครับเวลาเรามองด้านข้างตรงนี้ เขาจะเป็นการยกชูพลอยแบบนี้นะครับผมล้อมด้วยเพชรหนึ่งชั้น แล้วก็ประดับความสวยงามด้วยเพชรแถวสามแถวแบบนี้นะครับ ส่วนก้านแหวนของเขาก็จะเรียวลงอยู่เล็กน้อยนะครับ ก็ถือว่า setting สวยงามนะฮะ วงนี้ล้อมด้วยเพชรทั้งหมดหนึ่งกะรัตนะครับผมโดยมีทั้งหมด สามสิบสอง เม็ดนะฮะ เป็นเพชรน้ำสะอาดระดับน้ำประมาณ เก้าสิบห้า วี เอส นะครับผม ในส่วนของพลอยนี้ประมาณ สามกะรัตนะครับผมก็ถือว่าเป็นขนาดใส่สวยกันเลยทีเดียวนะครับ ตัวเรือนแหวนเป็นทอง สิบแปด เค นะฮะ เช็คเปอร์เซ็นต์แล้วได้ที่ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกันนะครับผม ยังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานตัวเรือนทอง สิบแปด เค นะครับน้ำหนัก เจ็ดจุดห้า กรัมนะฮะ ขนาดแหวนมาด้วยไซส์ ห้าสิบสาม นะครับ เวลาสวมใส่ขึ้นนิ้วก็สวยงามแบบนี้เลยนะครับ ก็ใครที่รักชอบงานที่เป็นพลอยบุษราคัมนะครับผมวงนี้ก็ถือว่าเป็น setting แหวนที่มีความสวยงามอีกวงหนึ่งนะครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจวงนี้นะครับ ก็รับไปเลยนะครับ โปรโมชั่นคลิปวันนี้นะครับ สี่หมื่นสองพันสองร้อย บาทนะครับ เป็นราคาที่จัดโปรโมชั่นในคลิปนี้แล้วนะครับผมท่านใดที่สนใจก็ลองพิจารณารายละเอียดชิ้นงานกับราคาที่ผมมาจัดโปรโมชั่นในคลิปนี้กันได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับผมก็ยังเป็นแหวนพลอยประดับด้วยเพชรอยู่นะครับผมเป็นแหวนที่โดดเด่นด้วยพลอยนะฮะเป็นพลอยซองเจียนะครับผมสีของเขาก็เป็นสีดีและก็สีสวยด้วยนะครับ จะเป็นแดงอมส้มนะครับผมสวยงามนะครับผม วงนี้ยังมาพร้อมใบ cer ด้วยนะครับ เป็นใบ cer ของสถาบัน เอส จี แอล นะฮะ ในใบ cer นี้ได้ระบุว่าเป็น Natural Ruby นะครับผมก็เป็นพลอยธรรมชาตินะฮะ ในส่วนของ color ก็เป็นแดงอมส้มนะครับผม แหล่งที่มาก็คือทันซาเนียนะครับผม แล้วก็วงเล็บซองเจีย ก็คือพลอยซองเจียที่เรารู้จักกันนั่นเองนะครับผม แล้วก็ยังมีการ cutting ขนาดนะครับ สวยงามเลยนะครับผม วงนี้ก็ถูก setting ประดับด้วยเพชรนะครับผมทำให้ setting แหวนของเขาก็ดูมีความสวยงามเช่นเดียวกันนะครับผม สีพลอยทั้งสามเม็ดเป็นสีเสมอกันทุกเม็ดเลยนะครับ พลอยซองเจียก็ไม่ได้มาบ่อยๆนะครับผมลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบงานพลอยแบบนี้ ก็ลองพิจารณาละเอียดแหวนวงนี้กันได้เลยนะครับ ในส่วนของก้านแหวนด้านข้างของเขาก็จะเป็นการฉลุลายนะฮะแล้วก็ในส่วนของฐานด้านล่างก็เป็นฐานฉลุลายเช่นเดียวกันนะครับเนี่ยมองด้านข้างเขาจะยกชูพลอยทั้งสามเม็ดนะครับผมสวยงามเลยนะครับ ส่วนก้านแหวนเขาจะเรียวลงอยู่เล็กน้อยนะครับผมแล้วก็ยังจัดว่าเป็นก้านหนาๆอยู่นะครับ ก็สามารถใส่ติดนิ้วสวยงามกันได้เลยนะครับผมตัวเรือนแหวนวงนี้เป็นทอง สิบแปด เค นะครับผมทางร้านได้เช็คเปอร์เซ็นต์แล้วได้ที่ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมน้ำหนัก แปดจุดสาม กรัมนะฮะขนาดแหวนมาด้วยไซส์ ห้าสิบ นะครับ เวลาสวมใส่ขึ้นนิ้วก็สวยงามแบบนี้เลยนะครับ วงนี้ก็ถือว่าเป็นแหวนที่โดดเด่นด้วยพลอยนะครับผมเป็นพลอยซองเจียนะฮะพลอยซองเจียก็ถือว่าเป็นพลอยที่มีสีสันที่เป็นเอกลักษณ์นะครับผมจะเป็นเนื้อแก้วใสสวยงามแบบนี้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจวงนี้รับไปเลยนะครับโปรโมชั่นคลิปวันนี้นะครับ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ สวยงามนะครับผมวงนี้ก็เป็นชิ้นงานหลุดจำนำเช่นเดียวกันนะครับผมดังนั้นก็จะมีแค่หนึ่งวงนี้เท่านั้นเองนะครับผมขนาดหน้ากว้างของหน้าแหวนวงนี้ก็ประมาณหนึ่งเซนกว่าๆนะครับผมถือว่าเป็นขนาดใส่สวยเลยนะครับลูกค้าที่สนใจก็สามารถแคปรูปทักถามร้านเพชรพลอยมีสุวรรณของเรากันได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับผมวงนี้ถือว่าเป็นแหวนที่ได้ดีไซน์สวยงามนะครับผมเป็นแหวนเพชรแถวนะฮะแต่การเรียงเพชรของเขาก็จะเป็นแถวไขว้กันแบบนี้นะครับผมสวยงามเลยนะครับผมทำให้ setting แหวนวงนี้มีความสวยงามแล้วก็โดดเด่นในดีไซน์เลยนะครับแล้วก็เป็นแหวนที่ยังมาพร้อมใบ cer ด้วยนะครับเป็นใบ cer ของสถาบัน จี ไอ แอล นะครับผมด้านหลังใบ cer เขาจะระบุรายละเอียดของแหวนวงนี้นะครับผมเป็นแหวนตัวเรือนสีทองนะครับผมแล้วก็ใช้เพชรเบเรียนก็คือเพชรเกสรนะครับผมแล้วก็เป็นเพชรธรรมชาตินะฮะก็เป็นเพชรกลมนะครับผมระดับน้ำ E ถึง G นะครับผมก็อยู่ในระดับน้ำ เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบเก้า นะครับ Quality ก็ วี วี เอส ถึง วี เอส นะฮะแล้วก็การคัดก็ Excellent นะฮะในส่วนของด้านหลังใบ cer นี้ก็จะมีรูปของแหวนไว้ชัดเจนเลยนะครับก็ถือว่าเป็นแหวนเพชรที่ผ่านการตรวจเช็คเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นแหวนที่สามารถใส่ติดนิ้วได้นะฮะเวลาลูบสัมผัสก็ไม่สะดุดกับหน้าแหวนเขาแต่อย่างใดเลยนะครับใครที่กำลังมองหาแหวนใส่ติดนิ้วอยู่วงนี้ก็ถือว่าเป็นแหวนดีไซน์สวยอีกวงหนึ่งนะครับวงนี้มีเพชรรวมทั้งหมดหนึ่งกะรัตกับสามสิบตังค์นะครับผมระดับความสะอาดอยู่ในระดับน้ำประมาณ เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบเก้า วี วี เอส ถึง วี เอส นะครับตัวเรือนแหวนเป็นทอง สิบแปด เค นะฮะเช็คเปอร์เซ็นต์แล้วได้ที่ เจ็ดสิบหก กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานตัวเรือนทอง สิบแปด เค นะครับน้ำหนัก เก้าจุดสอง กรัมนะฮะขนาดแหวนมาด้วยไซส์ ห้าสิบสอง นะครับเวลาสวมใส่ข้อนิ้วก็สวยงามแบบนี้เลยนะครับ ถือว่าเป็นดีไซน์แหวนที่เต็มหน้านิ้วเลยนะครับผม ขนาดความกว้างของหน้าแหวนวงนี้ก็ประมาณหนึ่งเซนครึ่งนะครับผมก็ถือว่าเป็นแหวนที่ใส่สวยใส่ทำงานใส่ในแต่ละวันได้เลยนะครับใครที่ชื่นชอบแหวนวงนี้นะฮะรับไปเลยนะครับโปรโมชั่นคลิปวันนี้นะครับ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับเนี่ยเพชรทั้งหมดหนึ่งกะรัตสามสิบตังค์นะฮะอยู่ในระดับน้ำประมาณ เก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบเก้า วี วี เอส ถึง วี เอส นะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจนะฮะก็สามารถแคปรูปทักถามร้านเพชรพลอยมีสุวรรณของเรากันได้เลยครับ ต่อไปนะครับผมมีสร้อยคอมาหนึ่งรายการนะครับผมเป็นสร้อยคอเพชรแถวนะฮะดีไซน์ setting ของหน้าสร้อยของเขาก็ถือว่าเป็น setting ที่เน้นความสวยงามเน้นความหรูหราเช่นเดียวกันนะครับผมเป็นสร้อยคอสวมใส่ออกงานนะฮะเป็นงานปาร์ตี้งานราตรีก็สวมใส่ได้หมดเลยนะครับผมเพราะ setting ของเขา มีความอ่อนช้อยในดีไซน์นะฮะ จะเรียงเพชรแถวแบบนี้นะครับผมสวยงามนะ แล้วก็ยังประดับความสวยงามด้วยเพชรตุ้งติ้งสองเม็ดตรงกลางแบบนี้นะครับ สายสร้อยจะเป็นสายเลสกลมรอบเส้นนะฮะ จะสลับกับตัวเรือนทองสีเงากับทองด้านสลับกันไปรอบเส้นแบบนี้นะครับผม ชิ้นงานของเขาก็จะเป็นลิ้นล็อกและก็มีหนวดกุ้งล็อกกันร่วงอีกสองฝั่งนะครับ สำหรับคุณลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาสร้อยคอใส่ออกงานอยู่ ก็ลองพิจารณาสร้อยเส้นนี้กันได้เลยนะครับผมเส้นนี้ยังมาพร้อมใบ cer ด้วยนะครับ เป็นใบ cer ของสถาบัน เอส จี แอล นะฮะ ในใบ cer นี้ก็ได้ระบุว่าเป็น Natural Diamond นะครับผมก็เป็นเพชรธรรมชาติทุกเม็ดเลยนะครับ ในระดับเกรด Color G ถึง F นะฮะ หรือในระดับน้ำประมาณ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด นะครับ ก็ถือว่าเป็นระดับน้ำที่เพชรสวยนะครับผม แล้วก็จะมีขนาดการ cutting นะครับผมเนี่ย clarity ก็ วี วี เอส ถึง วี เอส นะครับ ก็ถือว่าเป็นสร้อยคอที่เพชรสวยงาม แล้วก็ยังผ่านการตรวจเช็คเป็นที่เรียบร้อยด้วยนะครับ เส้นนี้มีเพชรรวมทั้งหมด สองกะรัตกับ หกสิบ ตังค์นะครับผมอยู่ในระดับน้ำ เก้าสิบเจ็ด ถึง เก้าสิบแปด วี วี เอส นะครับผมตัวเรือนทอง สิบแปด เค นะครับ เช็คเปอร์เซ็นต์แล้วได้ที่ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ น้ำหนักเส้นนี้ ยี่สิบจุดเจ็ด กรัมนะฮะ ขนาดความยาว สิบหกจุดห้า นิ้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นขนาดความยาวที่โชว์หน้าสร้อยสวยงามนะครับผม ดีไซน์สร้อยแบบนี้เขาจะไม่นิยมใส่ยาวๆนะครับผม เขาจะเน้นโชว์เพชรตรงหน้าสร้อยของเขานะครับผม สวยงามนะฮะ ใครที่กำลังมองหาก็ลองพิจารณาได้เลยนะครับ ความกว้างของหน้าสร้อยประมาณ สอง เซนนะครับผม ในส่วนของความสูงก็ประมาณ หนึ่ง เซนครึ่งกว่าๆนะครับผม ก็ถือว่าเป็นขนาดใส่สวยกันเลยนะครับ ใครที่สนใจเส้นนี้รับไปเลยนะครับ โปรโมชั่นคลิปวันนี้นะครับ แปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ สินค้าทุกชิ้นก็จะเป็นสินค้าที่มาจัดโปรโมชั่น และก็มีแค่แบบละ หนึ่ง ชิ้นเท่านั้นเองนะครับผม ลูกค้าท่านใดที่สนใจก็รีบแคปรูปทักทายร้านเพชรพลอยมีสุวรรณของเรากันได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับผมสุดท้ายสำหรับ อี พี วันนี้แล้วนะครับผมเรามาส่งท้ายกันด้วยแหวนเพชรชายวงนี้นะฮะคุณผู้ชายท่านใดที่กำลังมองหาแหวนใส่ติดนิ้วใส่หล่อๆอยู่นะครับผมก็ลองพิจารณาแหวนวงนี้กันได้เลยนะครับผม setting ของเขาก็จะเน้นให้คุณผู้ชายเลยนะครับผมจะเป็นหน้าทรงสี่เหลี่ยมเรียงเพชรทั้งหมด เก้า เม็ดตรงกลางนะครับผมแล้วก็ประดับด้านข้างด้วยเพชรสามแถวนะครับดีไซน์ด้านข้างเวลาเรามองก็จะเป็นทรงแบบนี้นะครับส่วนก้านของเขาก็จะเรียวลงตามดีไซน์ของหน้าแหวนรุ่นนี้นะครับผมสวยงามเลยนะครับผมวงนี้จะมีเพชรรวมทั้งหมดหนึ่งกะรัตห้าสิบหกตังค์นะฮะเป็นเพชรน้ำสะอาดนะครับผมระดับน้ำประมาณ เก้าสิบหก วี เอส นะครับตัวเรือนแหวนเป็นทอง สิบแปด เค นะฮะวงนี้น้ำหนัก เก้าจุดหนึ่ง กรัมนะครับผมขนาดแหวนมาด้วยไซส์ หกสิบเอ็ด นะครับก็คือไซส์คุณผู้ชายเลยนะครับผมเวลาสวมใส่ขึ้นนิ้วก็สวยงามแบบนี้เลยนะครับ คุณผู้ชายท่านใดที่กำลังมองหาแหวนใส่หล่อๆก็ลองพิจารณาวงนี้กันได้เลยนะครับผมถือว่าเป็น setting ที่มีความสวยงามและก็ใส่ได้ในแต่ละวันได้เลยนะครับขนาดความกว้างของหน้าแหวนเขาก็ประมาณหนึ่งเซนกว่าๆนะครับผมก็ถือว่าเป็นขนาดใส่หล่อใส่สวยกันได้เลยนะครับคุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบแหวนวงนี้นะฮะรับไปเลยนะครับโปรโมชั่นคลิปวันนี้นะครับ ห้าหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองนะครับเพชรทั้งหมดหนึ่งกะรัตห้าสิบหกตังค์นะครับผมอยู่ในระดับน้ำประมาณ เก้าสิบหก วี เอส นะครับ สวยงามนะครับผม setting นี้ก็ไม่ได้มีมาบ่อยๆเช่นเดียวกันนะครับผมลูกค้าที่สนใจก็สามารถแคปรูปทักถามร้านเพชรพลอยมีสุวรรณของเรากันได้เลยนะครับ สำหรับใน อี พี วันนี้ลูกค้าท่านใดที่สนใจงานชิ้นไหนก็สามารถดูรายละเอียดสินค้าบนหน้าจอนี้กับราคาที่ผมมาจัดโปรโมชั่นในคลิปนี้กันได้เลยนะครับ อี พี หน้าจะมีสินค้าไหนมาจัดโปรโมชั่นกันต่อนั้นฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ